สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zena Channel นะครับ และวันนี้เรามาอยู่กันในช่วง Zena ว่าวิเคราะห์นั่นเองครับ แล้ววันนี้เนี่ย คลิปนี้จะบอกเกี่ยวกับรายละเอียดการอัปเดตใหม่นะฮะที่มาในรูปแบบการปรับพลังแฝง และข้อมูลนี้ครับเป็นข้อมูลมาจากทางเพจไต้หวันนั่นเองฮะเพจไต้หวันมีการอัปเดตนะครับมาในวันที่ 27 พฤษภาคม ซึ่งก็ไม่นานเท่าไหร่นะฮะ มีการปรับ buff nerf พลังแฝงต่างๆ รวมไปถึงไฮไลท์วันนี้ฮะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Endless Cycle หรือนาฬิกาตายเกิดที่หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบนำมาใช้มากๆครับเป็นไฮไลท์สำคัญของคลิปนี้เลยนะฮะว่าเพราะอะไรจึงดูเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่โตและหลายๆคนนั้นไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่แต่บางคนก็ชอบเอาไปว่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะผมเข้ามาศึกษาในเว็บไซต์นะฮะเป็นภาษาจีนหมดเลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยปรับเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแต่ไม่ต้องห่วงอะผมจะพยายามอธิบายให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะฮะ ข้อมูลในเว็บนี้เขาได้ทิ้งท้ายเอาไว้ในด้านล่างสุดของเว็บด้วยนะว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ปรับเปลี่ยนหรือใส่ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปในอนาคตนั่นเองฮะ เดี๋ยวเรามาลงลึกกันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้างครับเริ่มกันด้วยอันแรกสุดเลยฮะทางด้านของ Forest Wanderer นะฮะในสายสีเขียวอาฟาต้านะฮะอันนี้เนี่ยข้อมูลยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าผมเองเนี่ยได้ลองไป ทำความเข้าใจกับเจ้าสิ่งนี้นะฮะแล้วก็ลองไปเปิดกันในตัวเกมของภาษาไทยในเซิร์ฟไทยของเรานะก็คือเจ้าอันนี้เนี่ยพูดถึงคุณสมบัติมันก่อนเลยหลายๆคน ก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันสามารถทำให้ slow และลด damage ฝั่งตรงข้ามลงนะเอาง่ายๆครับคุณสมบัติหลักก่อนเลยจะได้รับโบนัสฟื้นฟูพลังชีวิต 20 และ mana 10 หน่วยทุก 5 วิ การโจมตีปกติครั้งถัดไปจะลดความเร็ว 30% เป็นเวลา 1 วิและลดพลังโจมตีของศัตรูลง 30% เป็นเวลา 2 วินั่นเองฮะ ในส่วนของการอธิบายในแพทไต้หวันนะครับเหมือนกับว่าเขาพยายามทำให้เจ้า Forest Wanderer เนี่ย ให้สามารถใช้ได้ครอบคลุมมากขึ้นนะฮะคือเหมือนพยายามยกความสำคัญของมันมากขึ้นแล้วก็เหมือนกับพยายามจะมุ่งเน้นช่วยเหลือให้ผู้เล่นเนี่ย เล่นโรมมิ่งได้เต็มประสิทธิภาพครับแต่ว่าจุดเด่นหรือจุดด้อยของการปรับเปลี่ยนในครั้งนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วงได้เป็นการปรับสมดุลซะมากกว่าไปว่าเดี๋ยวเราค่อยดูต่อไปยังไม่ค่อยเด็ดมากเท่าอันนี้ฮะ Endless Cycle ครับนาฬิกาครับที่หลายๆคนเนี่ย คือเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ถ้าเข้ามาในเซิร์ฟไทยแล้วมองว่าน่าจะเป็นเรื่องใหญ่มากๆครับเพราะอะไรฮะเจ้า Endless Cycle ครับท่านผู้ชมครับ มันจะหายไปครับใช้ไม่ได้เมื่อหมดนาทีที่12ของเกมครับ หลายๆคนเนี่ยมองว่าเฮ้ยผมเนี่ยมั่นใจมากว่า ผมสามารถเก็บนาฬิกาไปใช้ตอน late game นาทีที่20ก็ได้เอาไว้พลิกเกมตีบ้านแตกหรือว่าพี่ผมเนี่ยสามารถ ไม่ใช้นาฬิกาเลยก็ได้ หรือผมอยากจะไปใช้ต้นเกมเพราะผมเนี่ยชอบบวกตั้งแต่ 5 นาทีแรกเลยครับพี่ โอ้ ถ้าเป็นอย่างนั้นครับผมบอกเลยว่าเจ้าสิ่งนี้ครับมันปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่จริง ใครที่เป็นสายบวกต้องคิดให้ดีๆฮะเพราะว่า Endless Cycle นั้นมีการปรับมาให้หายไปนะฮะหลังจากนาทีที่ 12 และที่สำคัญครับ มันจะแปรเปลี่ยนเป็นทองในเกม ถ้าในกรณี ที่เราใช้ Endless Cycle ไม่หมดอย่างเช่นคุณเหลือ2 stack นะฮะ มันก็จะตีเป็นเงินให้ในเกมทั้งหมด 600 โก หรือตกอันละ 300 ต่อ1 stack ถ้าคุณดองไว้จนลืมใช้นะฮะในหลังนาทีที่ 12 เป็นต้นไปนะครับผม สายบวกต้นเกมเนี่ยอาจจะแบบอยากรีบใช้ให้มันหมดไปนะฮะหรือว่า carry เนี่ยอาจจะแบบหนาวๆร้อนๆนะฮะถ้าเกิดในกรณีที่ไม่มีนาฬิกาในหลังนาทีที่ 12 เป็นต้นไป เจ้าสิ่งนี้มันจะหายไปแล้วตีเป็นทองให้แทนนะฮะอาจจะต้องคิดหนักในการเข้า team fight แล้วคนที่เล่นต้นเกมอาจจะต้องระวังมากขึ้นนะฮะเพราะว่าอย่างเช่นคุณกำลังจะบวกในนาทีที่ 11.30 อย่างเงี้ยแล้วคุณเข้าไปตีปรากฏว่าคุณตายหลัง 12 นาที จบเลยฮะพลิก fight ไม่ได้อาจจะจบเกมได้เลยก็ได้นะครับผมเพราะงั้นคิดให้ดีๆ อันต่อมาฮะ อย่างเคียวทางด้านของเป็นเคียว Reaper Blessing ครับเจ้าสิ่งนี้เนี่ยบอกเลยว่าได้เวลาบอกลาใช่ครับตามตรงตัวเลยครับท่านผู้ชมครับบอกลาครับเพราะว่าทางผู้พัฒนาเขาจะนำอันนี้ออกจากเกมครับผมโอ้โหออกจากเกมแล้วฮะ เอาไว้แค่นี้ครับสั้นๆง่ายๆบอกลาได้เลยครับเอาภาษาติดเคียวฆ่าไม่ตายฮะ ลาก่อนฮะแล้วเรามาดูอันต่อไปดีกว่าอันนี้แหละอันใหม่จริงฮะแต่ว่าต้องรอข้อมูลเพิ่มเติมอีกในส่วนของอันนี้ครับยังไม่ทราบชื่อ 100% นะว่าคืออะไรแต่ว่า เจ้าสิ่งนี้เนี่ยเท่าที่ดูมานะฮะเหมือนเป็นทางด้านของ เป็น stack อะไรสักอย่างนะฮะที่เหมือนกับเพิ่มการฟื้นฟูนะฮะเหมือนเป็นมาใหม่เลยนะฮะอย่างที่เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่เฉพาะเจาะจงนะฮะรูปแบบเวทมนต์ใหม่ Enchant Recovery แทนที่ Reaper Blessing นั่นเองฮะ ก็คือมาแทนเคียวนั่นเองเคียวไปครับส่วนอันนี้ก็มา อันนี้น่าจะมาในแนวการฟื้นฟูนะครับแต่ว่าจะมาเป็นยังไงอันนี้ต้องดูก่อนคืนค่าจำนวนชีวิตและมานาให้กับตัวคุณเองทันที ถ้าในความคิดเห็นของผมนะครับตามประโยค2บรรทัดด้านล่างเหมือนกำลังสื่อว่าเมื่อเลือดคุณอยู่ในจุดที่วิกฤต กี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้แหละนะฮะเจ้า ไอ พลังแฝงตัวนี้เนี่ยก็จะทำงานโดยการเพิ่มค่าพลังชีวิตให้คุณคืนกลับมาซึ่งสิ่งนี้เนี่ยคืนกลับมาเท่าไหร่และจะทำงานตอนไหนอันนี้เดี๋ยวต้องรออัปเดตกันในอนาคตนะครับและต่อมาครับ ทางด้านของ ที่เขาเรียกเป็นภาษาไทยบ้านๆนะฮะเรียกว่าตัวเคลียร์ creep นะฮะเคลียร์ creep สังหารนะครับ เจ้าสิ่งนี้เนี่ย ก็อย่างที่ทราบกันในเรื่องของคุณสมบัติก็คือเมื่อค่าพลังชีวิตของเจ้า creep minion เนี่ยมันเหลือพลังชีวิตต่ำกว่า200นะฮะเราจะสามารถกำจัดมันได้ทันทีแล้วได้รับโกแต่อันนี้ครับมีการปรับเปลี่ยนมาเล็กน้อยนะ ทุกๆ30วิครับอันนี้ตามความเข้าใจเลยนะทุกๆ30วิการโจมตีปกติครั้งถัดไปครับ จะทำการเก็บ stack ไปเรื่อยๆจนกว่าครบ10 creep นั่นคือ creep 10ตัวนะฮะจากนั้นมันจะ ระเบิดเป็นโก ดองเหรียญเอาไว้เหมือนธนาคารล่ะเราตี1ตัวมันสะสมเงินเอาไว้ไปในธนาคารนะฮะแล้วก็สะสมเป็น stack นั่นแหละเอาง่ายๆสะสมเป็น stack นะครับครบ10 stack ปุ๊บมันจะเด้งเป็นโกให้คุณอันนี้ตามที่ผมเข้าใจแบบนี้นะฮะ แต่ว่ามีการนับเวลาด้วยนะถ้าสังเกตทุกๆ30วิครับการโจมตีปกติครั้งต่อไปทักษะฆ่า creep หลังจากครบ creep 10ตัวมันจะลบเอฟเฟกต์นี้ทันทีเอฟเฟกต์ Mage Wave นะครับอันนี้คือชื่อยังไม่เป็นทางการนะแล้วเราก็สามารถรับเหรียญไปทันทีแต่ในส่วนตัวของผมเนี่ยคือชอบแบบเดิมมากกว่า แบบเดิมเนี่ยสามารถใช้งานได้ยันจบเกมเลยนะฮะแต่อันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าครบ10 stack แล้วมันจะจบเลยไหมครับหรือว่ามันจะสามารถใช้ได้ยันจบแต่มันต้องแลกมากับใช้ได้ทุกๆ30วินาทีหรือเปล่า อันนี้น่าสนใจนะ เพราะว่ามันจะทำให้เงินเนี่ยไม่เร็วจนเกินไปจนอีกฝั่งเนี่ยตามไม่ทันก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่า mid lane เองบางคนเนี่ย mid lane อย่างตัวผมเนี่ยเป็น main mid lane อย่างเงี้ย ใช้เจ้าสิ่งนี้นะครับเงินตามอยู่ดีๆ เอ้าใช้อันนี้พลิกมาปุ๊บเงินนำ mage ของฝั่งตรงข้ามอันต่อไปครับสายสีแดงกันบ้างเรามาดูในส่วนของอันแรกครับเจ้าสัญลักษณ์มัจจุราชครับหรือว่า Awakening นั่นเองฮะ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่า มีการปรับมาอย่างชัดเจนครับว่าลดความเสียหายลงก็คือลบผลของการลดความเสียหายถ้าอ่านคุณสมบัติรายละเอียดเพิ่มเติมก็คือมันจะทำการลด cooldown skill ธรรมดาลง 30% ลดอัตราการนับ cooldown ลง 20 รวมไปถึงลดความเสียหายที่ได้รับลง 10% นะฮะ เป็นเวลา 30 วินาที เป็นเวลา 3 วินาที ที่จะได้รับนะฮะก็ไม่มีเท่ากับว่าลดแค่ cooldown ครับเต็มตัวไปเลย และอันต่อไปครับอันนี้เนี่ยผมยังงงๆอยู่นะว่าสรุปแล้วมันจะเพิ่ม stack เป็น2เท่าหรือว่าจะเป็นเท่าเดียวครับกับทางด้านของ Desperate Duel เขาอธิบายไว้ว่าหลังจากที่ฮีโร่ในระยะไกล trigger จะเพิ่มการสวมใส่เป็น2เท่าอันนี้ผมจะขยายความให้ฟังครับ Desperate Duel เมื่อโจมตี skill โดนฮีโร่ศัตรูนะฮะจะได้ buff วิ่งเร็วขึ้น2หน่วยอันนี้เขาเขียนไว้แบบนี้เลยนะสำหรับทางเซิร์ฟเรานะครับผมระยะไกลสะสม1ครั้งระยะใกล้สะสม2ครั้งเป็นเวลา3วินาทีฮะโอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เอามาเสริมให้สำหรับสาย carry ที่อยากจะลองใช้ Desperate Duel เอาไว้ใช้ดูดเลือดในขณะที่บวกกันในเลน มันก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่เหมือนกันนะ stack มันจะขึ้นแค่1แต่พอปรับมาเป็น2เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเท่ากันไม่ว่าจะใกล้หรือไกลค่อนข้างดีเลย ฟื้นฟู HP ไม่แน่ครับต้องดูภายภาคหน้าว่าสำหรับบ้านเราจะหยิบ Desperate Duel มาใช้กับ carry มากน้อยแค่ไหน อันต่อไปครับอันนี้ก็ปรับมาเหมือนกันครับในส่วนของเจ้าวิญญาณสีทองฮะสีทองศักดิ์สิทธิ์อันนี้เขาได้อธิบายไว้ว่าความเสียหายในแต่ละครั้งจะเปลี่ยนเป็นความเสียหายจริงของค่าพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายครับหมายถึงอะไรฮะพูดง่ายๆครับ True Damage เป็นพลังชีวิตสูงสุดครับโอ้โห True Damage เปอร์เซ็นต์เลือดอันนี้แหละต้องใช้คำนี้ครับ ไม่แน่ว่า carry บ้านเราอาจจะไม่เล่น Desperate Duel ที่เพิ่งอธิบายไปแต่อาจจะหยิบเจ้า Holy Summoner ออกมาเล่นแทนเพราะว่าตีเป็น True Damage ยังเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยต้นเกมเนี่ยแทงผมบอกเลยว่าละลายฮะโอ้หรือไม่ก็บวกกันในเลนเนี่ยอาจจะสนุกกันมากขึ้นก็ได้นะฮะโอ้โหเดี๋ยวเราต้องมาดูการอัปเดตครั้งต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรฮะเรามาดูในส่วนของ พลังแฝงในสายย่อยกันบ้างอะสายย่อยๆของเราเริ่มกันด้วยสีแดงก่อนเลยนะ เจ้ารูปคนพุ่งไปด้านหน้านะ อันนี้เขาเรียกว่า Shadow Blade นะฮะ ในส่วนนี้เขาอธิบายไว้ว่าเวลาสำรองของ buff นานขึ้น ความเสียหายของ Shadow Blade เพิ่มขึ้นต่อ layer และแก้ไขข้อผิดพลาดฮีโร่บางตัวที่ไม่สามารถใช้ Shadow Blade ได้ การ ถือ buff ตอนที่เราใช้อะอย่างเช่นคุณเล่น อย่างเช่นทุกคนเล่นริกเตอร์และริกเตอร์พุ่งไปข้างหน้าใช่ไหม สมมติว่าไอ้ Shadow Blade เนี่ยมันมี skill ค้างอยู่บนมือคุณอยู่ประมาณ 3 วิ แต่กลายเป็นว่าพอเขาปรับมา มันค้างอยู่ในมือคุณเป็น 4 วิแทน คุณนึกภาพออกใช่ไหมมันถือ skill เนี้ยนานขึ้นนั่นเองครับ อันต่อไปครับ อันนี้เนี่ยหลายคนไม่ค่อยได้ใช้ รวมถึงผมด้วยก็ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะฮะ เจ้าสิ่งนี้ครับ เป็นอยู่สายอฟาต้านะ สิ่งนี้ครับเขาเรียกว่า Black Stabbing Black Stabbing ครับ ถามว่ามันทำอะไรได้ครับ หลังจากเข้าพุ่มไม้จะทำให้การโจมตีปกติครั้งถัดไปสร้างโบนัสความเสียหายจริง 4%ของ HP ที่เหลืออยู่นะฮะ โดยเอฟเฟกต์นี้จะมีผลอยู่ 4 วินาทีหลังจากออกจากพุ่มไม้ cooldown 20 วิ ในส่วนนี้เขาอธิบายไว้ว่าเอฟเฟกต์ cooldown แตกต่างกันไปครับ ระยะเวลาจากการสำรองหญ้าจะนานขึ้น อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าสำรองหญ้านี่คืออะไรฮะคือ หมายถึงว่าเราออกจากพุ่มไม้เอฟเฟกต์มีผลมากขึ้นหรือเปล่า เราสามารถถือได้เหมือน Shadow Blade ได้นานขึ้น อย่างเช่น 4 วิอาจจะปรับไปเป็น 5 วิ 6 วิก็ได้ฮะ อันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีผลอะไรมากครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้กันอยู่แล้ว แล้วอันสุดท้ายครับในส่วนของมือไฟ อันนี้ลูกไฟลูกไฟไม่ใช่มือไฟนะฮะลูกไฟครับInferno Raging Inferno นะฮะเอฟเฟกของมันเนี่ย เขาบอกว่า ลบการโจมตีกายภาพพิเศษลงนะฮะหมายความว่าอะไรครับทำไมเขาถึงต้องบอกแบบนี้ เพราะอะไรฮะ การโจมตีปกติหรือ skill จะสร้างความเสียหายเวทเลเวลคูณด้วย level up นะฮะบวก 5 ก็มีค่า status แถมมาอีกเป็น 0.2 AP และ 0.35 AD AP คือค่า mage AD คือกายภาพนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาได้เอาค่ากายภาพออก เพราะฉะนั้นเนี่ยจะติดเผาเป็นความเสียหายเวทแทนล้วนๆล้วนๆเลยนะ ย้ำว่าล้วนๆนะ เท่ากับว่าสาย mage ที่มี skill พวกฉีดแรงๆ ใช้ poke ตอดเลือดระยะไกลเนี่ยน่าจะค่อนข้างถูกใจเลยนะครับผม นี่อันนี้รอการอัปเดตทางด้านของทีมงานไทยกันอีกทีหนึ่งด้วยนะฮะ ยังไงก็ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่วง ZENA ว่าวิเคราะห์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง ZENA Channel ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ